เดี๋ยวมาดูผลประกอบการนะครับว่า สิบ win เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เก็บกำไรเท่าไหร่นะครับสำหรับการเทรดในรอบนี้ของผมนะฮะในการโชว์เทรดนะครับเรียกว่าโชว์ไหมให้บอทมันเทรดให้นะฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะโคตรไวครับเพื่อนครับ คลิปนี้เอาใจเพื่อนมือใหม่ที่เทรด Blitz Option ของ Exnova และ IQOption แบบดูกราฟไม่เป็น Indicator ไม่ได้ครับ ซึ่งเราจะแก้ปัญหาโดยการใช้ Autobot ของกลุ่มวัยรุ่น ห้า วิเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าโปรแกรม Auto Fun Bot Your Choice หนึ่งจุดเจ็ด ครับ ซึ่งถ้าเพื่อนท่านใดครับดูกราฟไม่เป็นฮะบอกเลยครับว่าโปรแกรมนี้ช่วยได้นะฮะอ่ะมาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมเปิดหน้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปิดประวัตินิดนึงนะฮะ วันนี้ผมจะใช้โบรก IQOption ขวัญใจมหาชนในการเทรด Blitz Option โดยการใช้โปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยฮะว่า สิบ win ดูซิว่าจะเก็บกำไรได้เท่าไหร่นะครับอ่ะผมเซตกราฟเป็น ห้า วิครับ สัญญา ห้า วิครับ แล้วก็จะเทรดโดยการใช้ Bitcoin ยู เอส ดี เลยนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตั้งหน้าเทรดก่อนครับ พอกดไปปุ๊บเนี่ย โปรแกรมเนี่ยมันจะดูแลนะฮะ แล้วก็ตั้งค่าโดยอัตโนมัติครับ ผมไม่จับเมาส์นะฮะ อ่ะตอนนี้ดูฮะ เห็นไหมครับ เขาก็จะทำให้อย่างนี้เลยนะฮะ โคตรง่ายครับเพื่อนครับ แบบนี้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ set pattern ครับ ซึ่งถ้าเป็นเพื่อนใหม่นะฮะ ไม่เข้าใจยังไงไม่เป็นไรครับ เราใช้แบบมั่ว pattern ครับ เป็นการสุ่มฮะ เทรดเป็นแบบ put call สุ่มเลยนะครับ กดโอเคไปนะครับ ใครที่ดูกราฟไม่เป็นนะฮะ เราจะใช้กราฟเส้นก็ได้นะครับ หรือว่ากราฟแท่งก็ได้ วันนี้ขอใช้กราฟแท่งเทียนแล้วกันฮะ เป็นสีเขียวที่เป็นว่าขึ้นนะฮะ สีแดงเป็นว่าลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ กดเช็คก่อนครับ ดูล่าสุดครับ อ่ะ ผลคือชนะนะครับ กดเช็คหน่อยครับ เขาจะบอกว่าผลล่าสุดคือชนะใช่ไหมนะฮะ ก็บอกว่าถูกต้องนะครับ คราวนี้ตั้งค่าลงทุนครับ วันนี้เนี่ยผมจะเดินเงินทบนะฮะ หรือว่า martingale นะครับ โดยที่จะเอากำไรต่อไม้ที่ หนึ่งร้อย เลยแล้วกันนะฮะ สิบ win ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ลองดูว่า สิบ win เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ ห้า วินะฮะ Blitz Option ของเรานะครับ กดไปเลยครับ Payout ที่ เก้าสิบ นะครับ อาจจะลองดูนะฮะว่า สิบ win เนี่ยจะเป็นยังไงครับ ตั้งไว้เลยฮะ สิบ win ครับ อย่างนี้เลยนะครับ กด next ครับ ตัดขาดทุน แปด ไม้เลยนะครับ แล้วก็ next ไปเรื่อยๆครับ นี่นะฮะ แปด ไม้ครับ ใช้ทุนประมาณ สามหมื่น กว่านะครับ อ่ะตามนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างครับ เพื่อนท่านใดมีทุนจำกัดจะเริ่มที่ สิบ บาทนะฮะ หรือว่า ยี่สิบ ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ผมขอใช้แบบร้อยหนึ่งแล้วกันฮะ จะได้แบบเต็มน้ำเต็มเนื้อหน่อยนะครับ อ่ะ เตรียมตัวนะฮะ กดเริ่มลงทุนครับ ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็กด yes ครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะผมไม่จับเมาส์แล้วนะฮะ ตอนนี้คือไม่จับละนะครับ จะให้มันเทรดให้เลยครับ สิบ win ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะเรามาลุ้นกันครับว่าเป็นยังไงครับเพื่อนครับ ไม้แรกครับลง put ไปนะฮะ มันจะมี pattern อยู่ข้างบน แล้วก็มีพารามิเตอร์บอกด้วยนะฮะว่าตอนนี้เป้าเรา สิบ ไม้อ่ะสิบ win นะฮะกำไรเท่าไหร่นะครับ ผมไม่จับเมาส์แล้วนะฮะ เอามือขึ้นไว้อย่างนี้ฮะให้เพื่อนดูนะครับ อ่ะหนึ่ง win แล้วนะครับ มันก็จะโชว์กำไรฮะว่า หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ยอดชนะ หนึ่ง เห็นไหมครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะ set pattern ให้เราเรื่อยๆครับ แล้วก็กดเทรดให้เลยนะครับ มันเป็นโปรแกรม auto click นะครับ ซึ่งก็ใช้หลักความที่จะเป็นของเทคนิคมั่ว pattern มาผสมผสานกันนะครับ อ่าสาม win แล้วนะฮะ โคตรเร็วครับเพื่อนครับ ลองดูว่า สิบ win เนี่ยจะกำไรเท่าไหร่นะฮะ อ่าไปแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่นะฮะ เทรดเก่งเท่าเด็กป สี่ แต่มั่งมีเท่าเศรษฐีเงินล้านครับ เพื่อนท่านใดที่สนใจโปรแกรม Autobot นะฮะสำหรับเทรด Exnova หรือ ไอ คิว นะครับ สามารถทักได้ที่ ไลน์ แอท เอส เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับ เราจะเทรดเฉพาะ Bridge Option นะฮะ ย้ำเลยครับ เทรดเก่งเท่าเด็กป สี่ แต่มั่งมีเท่าเศรษฐีเงินล้านครับ win ให้ไวแล้วไปใช้ชีวิตครับ ตอนนี้ไปไม้สองนะฮะ ใน win ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ไป win ที่ เจ็ด แล้วนะ โคตรเร็วครับ เป็นไงฮะ อืม ยังไม่ได้นะฮะ ต้องไปไม้สามต่อนะครับ ไม้สามครับ ไม้สามฮะ เป็นยังไงครับ ไม้สามของเราได้ไหม ได้ไหม อือหือนิดเดียวนะครับ อ่ะลุ้นครับไปไม้สี่ต่อครับ ไม่เป็นไรฮะ เพื่อนๆดูข้างบนตรงอ่าหัวได้นะครับ ว่าตอนนี้เราลงกี่ไม้แล้วนะฮะ อ่าไม้สี่เรียบร้อยนะครับ กลับไปที่ไม้หนึ่งใหม่เป็น win ที่ แปด ของเรานะครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับ จบแล้วนะฮะแปด win แล้วนะครับ รัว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  win ที่ เก้า เป็นยังไง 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 เรียบร้อยนะครับ อ่ะไปดู win สุดท้ายครับ ดูซิว่าจะยากเสมอหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการนะครับว่า สิบ win เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ เก็บกำไรเท่าไหร่นะครับสำหรับการเทรดในรอบนี้ของผมนะฮะในการโชว์เทรดนะครับ เรียกว่าโชว์ไหมให้บอทมันเทรดให้นะฮะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะฮะโคตรไวครับเพื่อนครับ อ่ะมาดูผลประกอบการเล็กน้อยครับ ขออนุญาตเอามาโชว์นี้นะฮะนี่เลยครับ ใช้เวลานะครับ เริ่มต้นที่บ่ายสองสามสิบสามนาทีจบที่บ่ายสองสามสิบห้าครับ ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีเองนะครับ โคตรเร็วครับ แล้วก็เก็บกำไรได้ที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ไปไกลสุดแค่ไม้สี่ครับ นี่ฮะ มีอินโฟกราฟิกให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อนๆครับ เพื่อนท่านใดที่สนใจนะฮะ การเทรด Bridge Option ของ Exnova หรือ ไอ คิว ภายใต้กลุ่มวัยรุ่น ห้า วิครับ และได้ใช้โปรแกรม Autobot ของเราในการเทรดนะฮะ สามารถทักได้ที่ ไลน์ แอท เอส เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ ตรงนี้นะครับ ย้ำนะฮะว่าการเทรด Bridge Option เนี่ยมีความเสี่ยงเสี่ยงเงินต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โปรแกรมบอทเป็นแค่โปรแกรมช่วยเทรด ไม่ได้บอกว่าคุณจะได้กำไรเสมอนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนคนใดไม่มั่นใจครับ ให้ใช้บัญชีทดลองทดสอบเทรดก่อนนะ